ระหว่างที่ถ่าต่อรถ เฮาก็มาชมรถไฟที่เข้าสถานีชุมทางแก่งคอยครับ ในตอนนี้ขบวนรถเร็วที่ 141 ก็ได้เข้าจอดที่สถานีชุมทางแก่งคอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ มืดตึ๊ดตือเลย ตี 1 12 13 นาทีครับพี่น้อง ขบวนนี้ก็เป็นขบวนที่ 142 ครับ อุบลราชธานี กรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ใช้หัวรถจักร QSY ในการเฮ็ดขบวนครับผม ก็เข้าจอดที่สถานีรถไฟชุมทางแก่งคอย ตี 2 ครึ่งครับ ซึ่งล่าช้าไป 15 นาทีครับ
โปรดทราบ ที่นี่สถานีชุมทางแก่งคอย ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้
ครับ อันนี้ก็เป็นรถพิเศษสินค้าครับผม ซึ่งก็ขน บ่แน่ใจว่าเป็นแก๊สหรือน้ำมันดิบบุครับ บ่เห็นตัวหนังสือ
แก่งคอย
อันนี้ก็เป็นขบวนรถเร็วที่ 134 ครับ หนองคาย กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ
แห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทาง
ล่าช้าไปประมาณ 36 นาทีครับ
การรถไฟแห่งประเทศไทย มีโอกาส
เห็นดากอะไรอยู่หั่นแม่นรถสินค้า พิเศษสินค้าครับ รถปูนโดเรมอน <laughs> TPI เอาละครับ ขบวนนี้ก็เป็นขบวนรถด่วนพิเศษ CNR เลขที่ 26 หนองคาย กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ กะใช้หัวรถจักร QSY ในการเฮ็ดขบวนครับ ก็มาฮอดสถานีชุมทางแก่งคอย ตี 3:32 นาทีนะครับ ก็ล่าช้าไปประมาณ 20 กว่านาทีครับ
ที่สถานีชุมทางแก่ง
เอาละครับ ขบวนรถเร็วที่ 140 อุบลราชธานี กรุงเทพอภิวัฒน์ครับผม ทำขบวนโดย QSY ครับ กำลังสิเข้าเทียบจอดในชานชาลาของสถานีชุมทางแก่งคอยนะครับ ตอนนี้ก็ตี 4 25 แล้วครับ เอาละครับ ขณะนี้ขบวนรถท้องถิ่น RHN ก็พร้อมให้บริการแล้วครับ โอ้ มาพร้อมกับสายฝนครับพี่น้อง เพิ่นก็เอาออกจากโรงรถจักรแก่งคอยครับ เพื่อเอามาเทียบในชานชาลาที่ 2 นี่ครับ โอ้ มื้อนี้มีครบทั้งสี่คันครับพี่น้อง เที่ยวก่อนที่ผมมาเนี่ยมีแค่สองคันครับ แต่ว่าสิต้องไปเปลี่ยนรถอยู่โคราชครับ เพื่อให้เป็นสี่คัน สำหรับมื้อนี้ก็คือสิบ่ได้ไปเปลี่ยนรถอยู่โคราชครับ เพราะว่ามีครบทั้งสี่คันเลยครับ